แน่นอนค่ะว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการโหวตนายกรอบที่ 3 ค่ะ โดยครั้งนี้เนี่ยที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบเกิน 374 เสียงค่ะ ให้นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวส่วนใหญ่เนี่ยโหวตเห็นชอบให้กับนายเศรษฐาเกินกว่า 100 คนเลยเลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะที่โลกออนไลน์เนี่ยกำลังแชร์กันอยู่ในครั้งนี้ ก็คือเป็นภาพของว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งคนใหม่นั่นก็คือคุณหมออ้อมค่ะ หรือว่าแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินค่ะภรรยาคู่ใจของคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ โดยหมออ้อมเนี่ยต้องบอกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ถือว่าเป็นสาวสังคมสุดเปรี้ยวยุคใหม่เลย ที่ต้องบอกว่าผู้คนในแวดวงไฮโซเนี่ยต่างพากันรู้จักเธออยู่ไม่น้อยเลยนะคะ แถมไม่พอค่ะยังเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณหรือว่าศาสตร์ anti-aging ด้วยนะคะ ในศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life ค่ะ รวมถึงหมออ้อมเนี่ยก็เป็นผู้ก่อตั้ง S Medical Spa ด้วยค่ะ หมออ้อมค่ะต้องบอกก่อนว่าจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ จากนั้นเธอเองเนี่ยได้รับทุนเล่าเรียนหลวงค่ะ ศึกษาแล้วก็ฝึกปฏิบัติทางด้านของผิวหนังจากศูนย์แพทย์ไลออนสุวรรณหงษ์กรุงเทพในปี 2529 แล้วก็ 2530 ค่ะ รวมถึงมีการศึกษาแล้วก็ฝึกปฏิบัติทางด้านของแสงเลเซอร์กับศาสตราจารย์ลีออนโกแมนค่ะ ผู้ได้ฉายาว่าเป็นบิดาแห่งเลเซอร์ที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ในชีวิตส่วนตัวค่ะหมออ้อมเนี่ยก็มีการสมรสกับคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ มีบุตรด้วยกัน 3 คนนั่นก็คือลูกชายคนโตเนี่ยชื่อว่าคุณนพนภัสค่ะ จบการศึกษาในระดับปริญญาโทจากออกฟอร์ดทางด้านของ PPE แล้วก็ MBA Harvard Business School ค่ะทำงานอยู่ที่ Bain Consulting London นะคะ ส่วนลูกชายคนกลางค่ะ แน่นอนว่า ก็จะเป็นคุณแนบวรัตน์นะคะ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจาก Economic แล้วก็จบการศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ Public Administration จาก Stanford University นะคะ รวมถึงทำงานอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ ลูกสาวคนเล็กเนี่ยก็จะเป็นคุณนุชชนันดานะคะ คุณนุชชนันดาเนี่ยจบการศึกษาปริญญาตรีจาก Neuroscience ค่ะ แน่นอนว่าเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ จาก Barnard College Columbia U ค่ะ ก็คือนิวยอร์กเหมือนกัน แล้วก็จบการศึกษาปริญญาโทจาก Social Worker ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ รวมถึงทำงานเป็น Educational Counselor ที่ EduSmith นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าทั้งประวัติของคุณอ้อม แล้วก็ทั้งประวัติของลูกๆเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ